และขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ maxnat ด้วยค่ะ และขอบคุณค่ะขบวนพาเหรดของโบโซด้วยนะคะ เดี๋ยวจะได้เจอเจอกับโบโซของเราค่ะ ทั้ง สี่ ภาคเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ และตอนนี้ค่ะ ดังอีกค่ะ ไปอีกค่ะ โอ้โห วันนี้ฮาร์ดดิสนะคะ ของพวกคุณนี่คือแบบพลังเต็มคาราเบลมาก ๆ เลย โรบินสันจัดใหญ่ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวให้ทักทายเหล่าฮาร์ดดิสของคุณหน่อยค่ะเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคน แม็กกรพัฒน์ครับ สวัสดีครับ
โอ้โห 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 เดี๋ยว กรี๊ดกรี๊ดยาวขนาดนี้เอาไปทำซีรีส์ได้เลยนะ
โอ้เขาเรียกว่าต้อนรับอย่างอบอุ่นครับ
โอ้โห
โอ้น่ารักมากครับผม
โอ้โห นะคะอ่ะมาค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ น้องนัทมาแล้วครับผม
ตอนตอนนี้ตอนนี้น้องนัทเรายังดื้ออยู่ไหมคะเฮียคะ
ดื้อครับ
ให้ให้เฮียเขาตอบสิน้องน้องน้องยังดื้ออยู่ไหมคะ
ครับ ดื้อสำหรับผมเสมอครับ
ดื้อกว่าเธอ
ดื้อดื้อยังไงครับ
ดื้อยังไงดื้อยังไง
ผม ผมดื้อตรงไหน
ตอนนี้ไม่ดื้อแล้วครับ
เอ้ย
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าน้องดื้อเนี่ยไงคะ
อืม
วิธีการปราบปรามเหรอครับ
ใช่ปรับน้องเนี่ย เด็กดื้อเนี่ยต้องโดนอะไร
โอ้ อ๋อ
อะไรนะ
เราจะไปตีเขาก็ไม่ได้หรอกครับ เพราะเราก็ดื้อไปกับเขาเหมือนกัน
โอ๊ยเอาอย่างนี้
ครับ
อะไรนะคะ แก้ปัญหาคือดื้อนำเลย
ใช่
ถูกต้อง
ครับ
อะไรนะ ดื้อคู่ไปเลย อุ้ยวันนี้มาโรบินสันจัดใหญ่ค่ะนะคะ อุ้ยรู้สึกยังไงบ้างเจอแบบว่านะคะฮาสตีแบบจัดใหญ่ขนาดนี้คะ
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่วันนี้มามาจัดใหญ่ด้วยกันนะครับผมน่ารักมากๆเลยทุกคนครับทั้งที่มาห้าสิบท่านแรกนะครับแล้วก็ข้างหลังด้วยแล้วก็พี่ๆทุกคนด้วยนะครับจัดใหญ่สุดๆครับผม
ค่ะ จัดใหญ่สดๆเลยนะคะแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ใช่ ครับ
ครับนะก็โอ้ยรู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่ได้เจอทุกคนครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยชาวฮาร์ดดิสทุกคนน่ารักมากๆพี่ๆสื่อด้วยขอบคุณที่มาให้กำลังใจพวกเรานะครับผมแบบได้เจอหน้าทุกคนก็หายเหนื่อยแล้วฮะ
โอ้
เอ้า
ย
แล้วเจอหน้าพี่หายเหนื่อยหรือเปล่า
เอ้ย
เด็กอุ้ย
ง่วงนอนจังเลยไม่แบบว่าอยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัยไงนอนหลับก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้
อะไรนะ
ครับ
คู่เขาแต่เราเขินอะเราอะโอ้ โรบินสันจัดใหญ่ไปแล้ว
ครับ ครับ
แม็กกับนัทนึกถึงอะไรคะ
อ้าวก็ต้องโรบินสันสิครับใช่ใช่ไหมจัดใหญ่นึกถึงอะไรครับเพราะว่าโรบินสันจัดใหญ่
อ้า ย ค่ะ
แจกกระแทกใจ
โอ้ย
เป็นใครก็ฟินครั
เออ
บ
ครับผม
มันนึกถึงโรบินสันเลยจัดใหญ่ขนาดนี้เอาไปว่าจัดใหญ่กันสี่ภาคเลยทีเดียว
ใช่ ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศเลยนะคะและที่สำคัญทราบมาว่าแม็กกับนัทเป็นคนที่แบบชอบช้อปปิ้งมากๆใช่ไหมคะแล้วปกติช้อปปิ้งเนี่ยนะคะโรบินสันจัดใหญ่ขนาดนี้อุ้ยอย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลยสิ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับผม
ไว้
ทั้งสองคนอย่างนี้ก็แบบว้าวุ่นเลยสิว้าวุ่นเลยทำไงอ่ะคือแบบ
ว้าว
ครับ
โรบินสันจัดใหญ่ขนาดเนี้ยเราก็ว้าวุ่นเลยอ่ะ
ครับ อย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลยมีส่วนลดเยอะขนาดนี้
โอ
ใช่โอ้ของ
้
ไอเราก็คิดมากเลยเราจะซื้ออะไรดี
ไม่ช็อปก็เยอะแยะ
โอ้
อืม
เดี๋ยว
ไอเราก็ว้าวุ่นเลย
อะไรนะอะไรนะ
ว้าวุ่นเลยเนาะ
อย่าอุ๊ยหมายถึงเราจ่ายใช่ไหม
อ๋อโอเคครับ
สายเปย์นะคะจัดใหญ่ว้าวุ่นขนาดนี้นะคะแคมเปญนี้มันแบบทำให้เราว้าวุ่นมากนะคะเดี๋ยวเล่า
ตัวแม่ ครับ ครับ
ครับ
เล่าความว้าวุ่นของแคมเปญนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหม
โรบินสันจัดใหญ่นะครับผมนี่มีส่วนลดเยอะแยะมากมายนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมมีคูปองต่างๆนะครับผมไม่ใช่แค่ที่กรุงเทพด้วยทั่วประเทศเลยนะครับผมก็โอ้อย่างนี้จะไม่เรียกว่าจัดใหญ่ได้ยังไงล่ะฮะมีของให้เลือกซื้อช็อปเยอะแยะมากมาย
ค่ะ คือคือ ถูกต้องนะคะเรามีเรามีคูปองแจกด้วยวันนี้
ครับ ครับผม
ใช่
ใช่
นี่
ซึ่งเหมือน
นี่
นี่นี่นี่เรามี
คู คูปองแบบนี้นี่ถ้าปกติไม่ได้อยู่ในช่วงโรบินสันจัดใหญ่นี่คือเขาเหมือนเราจะต้องใช้ใช่
ค่ะ ช็อปหนึ่งพันช็อปหนึ่งพันนะคะถึงจะ
ต้องช็อปก่อน
ครับ
ได้เป็นคูปองทุกคนถือถือคูปองมาโชว์แม็กกันนัดหน่อยเร็ว
อ๋อ ครับนี่
อุ้ย
นี่
อุ้ยมีกันหมดเลยเหรอ
มาอวดมาอวดมาอวดหน่อยเพราะแม็กกันนัดยังไม่มี
ครับ ขอได้ไหมขอได้ไหม
เดี๋ยว
ได้เหรออันนี้รวมๆกันนี่ผมซื้อของฟรีได้นะ
เดี๋ยว โอ้โหให้ง่ายไปนะอะไรนะ
เฮ้ย อุ้ย
งั้นไม่น่าจะพอนะของรางวัลเป็นรถกระบะเนี่ยให้เลยไหม
เออ
เนี่ยในคูปองนะคะปกติต้องช็อป
ครับ
หนึ่งพันถึงจะได้คูปอง
ครับ
แต่ว่าวันนี้พิเศษนะคะห้าสิบ
ใช่ครับ
ท่านแรกนะคะที่เข้ามาวันนี้ก็คือให้ฟรีไปเลย
ครับ
ให้พวกใหญ่ด้วยเห็นไหมว่าเราแจกนะคะ เป็นรถกระบะ
อืม
Ford Ranger ด้วยนะคะหนึ่งคัน เป็นคูปองจัดใหญ่ค่ะเป็นส่วนลดต่างๆ
ครับ
จากแบรนด์มากมายเลยทีเดียว
ใช่
แล้วก็คะแนนเดอะวันด้วยกว่าสองล้านคะแนน
ครับ โหหมอน่ารักมากด้วย
หมอนน่ารักมาก หมอนเดี๋ยวเรามีแจก
ครับ
นี
ด้วย
โอ้ยน้อ่งนัทก็ง่วงใช่ไหมครับ
สำหรับห้าผู้โชคดี อยากได้หมอนไหมคะ
อ่ะ อยากครับ
เดี๋ยวจะให้แม็กกับนัทจับแจก
ได้เลย
ห้าผู้โชคดีปกติต้องช็อป
ครับ
สี่พัน ถึงจะได้หมอนแต่วันนี้ก็คือให้ไปเลย
อ่ะ ว้าวจัดใหญ่สุดๆครับ
อะไรนะ มามี
อยากได้อยากได้
มามีอยากได้อะไร
อยากได้
ระหว่างหมอนแล้วก็แม็กกับนัทให้เลือก
อยากได้หมอนเหรอ
อยากได้น้องนัทค่ะ
เนี่ย เมื่อกี้ยังอยากได้หมอนอยู่เลยคืออะไร ขอบคุณค่ะ
ครับผม
แล้วเราขออนุญาตฝาก
นี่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 เห็นไหมเก็บไว้เลย
ของ เออวิเอ้ยใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าอันนั้นน่ะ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 เรารู้แล้วนะ
เอ้ยของดีต้องเก็บไว้
รู้แล้วนะว่าอยู่กับใครนะ โอ้โหอ่ะมาพูดถึงความจัดใหญ่กันนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อจะเลือกของขวัญให้กันและกันเนี่ยค่ะ เป็นของขวัญที่แบบต้องจัดใหญ่จัดเต็มของขวัญให้บ้างในห้างโรบินสันของเรา เอาที่เอาที่เฮียก่อนเลย เฮียจะซื้ออะไรให้น้องดีคะ
อ๋อ โอ้โหเหมาเลยได้ไหมครับ
ใหญ่ โอ้ย
มันก็จะเกินไปเนอะ
เกินไปเกินไป
ครับถ้างั้นซื้ออุ้ยน้องนาชอบเค้งๆใช่ไหมครับซื้อชุดเครื่องนอนเลยดีกว่า
อุ้ย อะไรนะ
อะไรนะ
เอ้ยบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
ว้า
<laughs> ซื้อไหมครับ
ถ้า ซื้อชุด
สายยุนะ
เราซื้อชุดเครื่องนอนดีกว่าจะได้อยู่กับน้องนัททุกวัน
ค่ะ โอ้ย
นี่แบบหมอนผ้าห่มผ้าปู
เอาแบบครบเซต
ใช่จะได้นึกถึงพี่ตลอดไง้
โอ ย
เผื่อพี่จะได้เข้าไปอยู่ในฝันด้วย
อย่ามาจะมาหลอกแอบดูนะตอนนอนก็บอกมาเหอะ
อะไรนะ
เอาแบ่งรูปที่ถ่ายด้วย
มามีอ๋อ
ครับ
นะคะอ่ะนะคะ นัดบ้างจะซื้ออะไรแบบใหญ่เล่นใหญ่ที่สุดเลย
ครับผม ซื้อโรบินสันให้พี่แม็กเลยพี่ใหญ่ใหญ่เลยอันเนี้ย
ว้าว
เออผู้บริหารค่ะน้องน้องนัทเราจะซื้อห้างโรบินสันค่ะ
แต่ว่า มีบางอาจเหรอครับผม
ขออนุญาตขออนุญาตแบ่งหุ้นขายให้หน่อย
อ๋อก็นาแหละเห็นว่าพี่แม็กก็เป็นคนชอบออกกำลังกายใช่ไหมครับผมและช่วงเนี้ยคุณเขาแบบนิยมแบบการ cardio แบบเพื่อให้แบบ lean ๆขึ้นหน่อยก็จะวิ่งทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบสังเกตรองเท้าวิ่งเขาแล้วก็แบบอื้อใช้มานานแล้วเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนใส่ใจ
แบบ ใช้แบบเป็นแบบรองเท้าคู่เก่งเดี๋ยวก็ใส่มานานแล้วก็โรบินสันจัดใหญ่พอดีก็เลยคิดว่า
ค่ะ
เป็น story
อยากจะซื้อแบบรองเท้าวิ่งเก๋ๆให้พี่
อ๋อ
ไม่ต้องเขิน
เกิด
ก็อยากซื้อรองเท้าวิ่งเก๋ๆให้ครับผม แล้วก็แบบแกจง gadget อะไรเงี้ยอืม
อ๋อเล่นใหญ่เอาให้ครบไปเลยทั้งชุด
ใช่ ใช
รู้ใจ
ทุก่คอลเลกชัน
ครับ
เราอยากรู้ไงว่าชีพจรหัวใจเขาเต้นยังไงบ้างว้า
อะไรนะ
นะ
เอาวัดวัดได้ค่ะ ซื้อนาฬิกาไปด้วยไหมกามิน
ได้ครับโรบินสันมีใช่ไหมครับผม
อ่าบี
นี่
เย้
เอ๊
จัดใหญ่
อะไรนะลู่วิ่งโอ้นี่ก็จัดเต็มมากเลยนะ
ใช่
ซื้อลู่วิ่งไปไว้ที่บ้านด้วย
แล้ว ใช่ เราจะได้รู้ไงเวลาอยู่ใกล้ heart rate เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ฮะครับผม
อ๋อแล้วแล้วซื้อค่ะ
อืม
วันนี้ค่ะ
เล่น เล่นแน่นอนอยู่พวกผมสายออกกำลังกายอยู่แล้ว
โอ้ย
แน่นอนครับ
แบ่งปันอยู่แล้วครับ
นี่
อ่
ผม
ครับผม
าโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ มามีมามีมามีขนาดนี้แล้วมามีไปซื้อเลยทุกคอลเลคชันเลย ให้แม็กกับนัทไปเลย จัดเต็มเลยนะคะ
ดีเลยครับ
อ่ะนะคะอยากจะให้แม็กกับนัทค่ะ เชิญชวนฮาร์ดดิสที่น่ารักทุกๆคนนะอยู่ตรงนี้นะคะหรือว่าสายช็อปค่ะ ครอบครัวนักช็อปทั้งหลายเนี่ยค่ะ เชิญชวนมาช้อปปิ้งในแคมเปญโรบินสันจัดใหญ่หน่อยค่ะ เชิญค่ะ
ครับผมก็เชิญชวนทุกคนนะครับผมถ้าอยากจะซื้อของอะไรนะครับผมนึกนึกถึงโรบินสันเลยนะฮะช่วงนี้มีแคมเปญโรบินสันจัดใหญ่นะครับแจกกันแทกใจเป็นใครก็ฟินนะครับผมนี่ไม่ใช่แค่ที่นี่นะครับผมทั่วทุกสี่ภาคเลยนะครับผมก็ของลดราคามากมายนะครับผมแล้วก็ของแถมด้วยของที่ให้เพิ่มเติมด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนึกถึงโรบินสันนะครับผม
อืม ค่ะ อ่า
มีของทุกอย่างเลยนะอยากได้อะไรดูที่โรบินสันครับ
ค่ะ มีทุกอย่างให้ช็อปนะคะ
ใช่
ทุกคนคะเวลามาช้อปปิ้งต้องช็อปที่น่ารักดังกว่านี้อีกค่ะ
ครับ
เวลามาช้อปปิ้งต้องช็อปที่ สุดยอด
ผม ผมเนี่ยไม่เคยเจอใครแบบน่ารักเท่านี้มาก่อน
จริง
น่ารักเลยเอ้าเจอแล้ว
คุณแม็กกับคุณนัทอะไรนะ
อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า
พอพอน้องได้ยินแบบนี้น้องจะเริ่มดื้อแล้วนะคะ
อ่า ครับนี่นี่
เอามาที่
ครับ
นี่
เอ
อ่า
อเริ่มละเริ่มมาอย่างนี้ละอันนี้ก็คืออาการเริ่มต้นนะคะ
ครับ ครับผมก็ ครับก็น้องนายก็อยากจะชวนชาวฮาร์ดิสทุกคนมาช็อปกันที่โรบินสันนะครับผมเพราะว่าชาวฮาร์ดิสกับน้องนัทกับพี่แม็กก็เป็นสายช็อปอยู่แล้วครับผมแล้วก็แน่นอนว่าว้าวุ่นกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าโรบินสันนี่ของให้ช็อปเยอะมากๆและยิ่งมีช่วงนี้นะครับผมโปรโมชั่นโรบินสันจัดหนักนะครับผมก็บอกเลยว่ายิ่งเป็นเหมาะกับเป็นช่วงเทศกาลเหมาะกับการเอ่อการช็อปมากๆครับผมก็คุ้มค่ามากๆอยากจะชวนทุกคนมาช้อปปิ้งกันครับ
เย้
เย้
มาช้อปปิ้งกันที่โรบินใหม่ค่ะมาช้อปปิ้งกันที่
ครับ สันครับ
โรบินสันจัดใหญ่
เย้ ครับ
อ่ะนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปมอบนะคะ โชคให้กับทั้ง ห้า ท่านที่โชคดีอยากจะให้ทั้งสองท่านฝากผลงานให้กับเหล่าฮัตดีทุกท่านติดตามกันนิดนึงค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
ครับผมก็ตอนนี้นะครับมีผลงานกำลัง on อยู่เลยดื้อเฮียก็หาว่าซนนะครับผม
ค่ะ
วันเสาร์นี้ อี พี สามแล้วนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมกำลังแบบเข้มข้นกำลังสนุกเลย
ใช่ครับก็คิดว่า
นะครับ
อี พี หนึ่ง อี พี สอง น่าจะขมมาเยอะแล้วครับผมอยากจะลองเชิญชวนทุกคนมาชิมความหวาน อี พี สาม กันบ้างครับ แล้วก็
หวานประมาณไหนครับน้องนัท
อะไร อืม
อะอะไรนะคะ อะไรนะคะหมามี อุ๊ย
อ๋อซุปกิมจิตอนเย็นนี้เราจะลงเอ่อเราทำอาหารกันแล้วเย็นนี้จะลงวิดีโอที่ทำซุปกิมจิร่วมกันครับสองทุ่มสองทุ่ม
อ่า อ๋อ
ใช
ครับผ่ม
สองทุ่มมี วอลบล็อกของพวกเราด้วย
ใช่ครับ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวขอย้อนกลับไปนึง
โอเค ย้อนกลับไป อี พี สามค่ะ
ดื้อเฮียก็หาว่าซนนะครับทุกวันเสาร์นะครับผมทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับสี่ทุ่มครึ่งนะฮะแล้วก็ทางดูย้อนหลังนะครับทาง YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับห้าทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ทางไอฉีนะครับแบบ
ครับ
Uncut Version นะครับห้าทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ในขอ spoil นิดนึงแล้วกันว่า
ครับนี่นี่
ใน อี พี สามอะครับมันจะมีมันจะมีซีนที่เรียกได้ว่าน่ารักน่ารักแหละ
ครับ
ค่ะ
อยากให้อยากให้ทุกคนรอดูครับผมซึ่งซีนนี้เป็นซีนที่ไม่ได้อยู่ใน
ครับ
มันเออไม่ได้อยู่ใน YouTube กับไม่ได้อยู่ในช่องวันด้วยครับผมก็อยากให้รอดูกันครับน่ารักครับ
อ๋อต้องดูทาง uncut ใช่ไหม
ใช
ทางไอฉีครับเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มอะไรอย่างงี้ครับ
่ เป็นซีน uncut
อืม นะคะ ไปติดตามนะคะที่ถูกใจไหมคะ
ครับ
Very very
very very ถูกใจ
Yeah very ถูกใจ
<laughs> Thank you.
Yeah
อ่ะเดี๋ยวเรามามอบโชคใหญ่กันบ้างดีกว่าค่ะนะคะสำหรับ
ครับ
ห้า ผู้โชคดีนะคะจาก ห้าสิบท่านที่จะได้รางวัลค่ะนะคะเป็นหมอน Hello Kitty White Collection ค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะเดี๋ยวนะคะทั้ง ห้า ท่านค่ะเดี๋ยวเราจะจับนะคะทีละหนึ่งท่านแล้วขึ้นมาถ่ายภาพนะคะได้หนึ่งภาพในการถ่ายภาพต้องขอรบกวนนะคะไม่ให้แบบว่าจับไหล่จับเอวอะไรประมาณนี้นะคะโอเคไหมคะชื่อคนแรกมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ เอ่อ
เดี๋ยว
เอ่อรัฐนันท์ป่ะครับรัฐนันท์
คนแรกเลยค่ะพี
คุณรัฐนันท์ลีแวงครับ
่ เย้
อ่าสวัสดีครับ
ยินดีด้วยค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ
หมอนนุ่มมา
ได้ถ่ายรูปด้วย
ก
เดี๋ยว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 
เย้
ได้แล้วนี่นี่นะคะคุณนัดกอดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับ หมอนนี่
ต้องช็อป สี่พัน บาทแต่ว่าวันนี้คือพิเศษโรบินสันจัดใหญ่จริงๆคือให้ไปเลยนะคะตรงกลางเลยค่ะ
ครับ ครับ เชิญเลยครับหมอนน่ารัก
อ่ะผู้โชคดีผู้โชคดีคนต่อไปค่ะเดี๋ยวขอกล่องหน่อยค่ะขอกล่องหน่อยค่ะ ขอกล่องหน่อยนะคะ เชิญค่ะ
ครับ
คนที่สองค่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดี ชื่ออะไรดีคะ
แทน
แล้ว
กรทัศน์
ชื่อ
กรทัศน์
อะไรนะ
กรทัศน์ชื่อผมเองครับ
<laughs> อยากได้หมอน Hello Kitty แหละดอกนะคะ
อ๋ออ๋อไข่ไม่
และผู้โชคดีคือ ไม่มีค่ะ
ไข่ไม่มีโอเคโอเคโอเค
ต้องต้องจับมาเป็นคูปองนะคะ
เป็นใบโอเคได้ครับโอเครอบนี้ได้แล้วปึ๊บ
อะไรนะ นิดนึงใช่ไหมเดี๋ยวให้เขย่าเลยไหมเดี๋ยวให้นักเขย่าเลยไหม
นี่มาแล้ว
มาแล้วนะคะ ผู้โชคดีค่ะ คนที่สองคือ
คุณเจนฤมลจันทนาครับผมใช่ไหม
อยู่ไหมคะ
คุณเจ
คุณเจ
ครับผม
ครับผม
คุณเจ คุณเจ
ขอ
ยินดี
อยู่ครับ
เชิญ
ด้วยค่ะ คุณเจค่ะ
คุณเจ
มาถ่ายรูปเลยค่ะ
อุ้ยพี่แม็กอยู่กับหมอนน่ารัก
คุณเจเชิญเลยค่ะ
ขอเชิญคุณเจมานอนโชว์บนเวทีนะครับ
เหลืออีกสามท่านเหลืออีกสามท่านเดี๋ยวเดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะ ภาวนา
พี่แม็กหนูไหว้ล่ะ
ต่อไปค่ะ ผู้โชคดี
หนูไหว้ล่ะ
ท่านที่สามค่ะ
ครับ
หนูไหว้ล่ะ
ได้แน่นอนได้แน่นอน
อยากได้ไหมอยากไหมคะ
นี่ไง
นี่ไหวนี่ไหวคือทบ
คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือคุณ
อ่าอ่าแป๊บนึงครับ สิรีคุณเกณฑ์ครับ สิสิครับ
แม่รู้ไหม เขานั่งสวดมนต์อยู่นานมากเลยนะ
จริงเหรอครับบทสวดอะไรครับ
บทสวดแบบโอ้โห
อรหังสามี
เชิญเลยค่ะ สวดคาถาอะไรคะบอกแม่หน่อยผู้โชคด
พยายามี
คนที่สี่ค่ะอ้าวทุกคน สวดคาถาหลวงพ่อจุ๊บจิ๊บค่ะ
หลวงพ่อจุ๊บจิ๊บพร้อมกันเลยครับตอนนี้เกิดใครจะได้ไปเลยครับผม
หลวงพ่อจุ๊บจิ๊บช่วยให้ได้รางวัลนะคะผู้โชคดีค่ะที่ได้รับรางวัลนะคะหมอนกอด
อ่า
Hello Kitty White Collection นะคะได้แก่
มาแล้ว
ไม่ใช่ฉันละหนึ่ง
แป๊บนึงอะ
เพลงแป๊บนึง
คุณลูกหยีรสสุคนพลอยระยะใช่ไหมครับ
อยู่ไหมคะมาค่ะ เชิญค่
อ๋อ
คุณ
ะ
ใช่ครับ
อังเชิญครับ
อยู่ไหนเอ่ย นี่คุณลูกหยีคุณลูกหยีค่ะ เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแทรกแทรกอ่าพี่ช่างภาพเรามานิดนึงนะคะ
พี่แม็กหล่อมากเลยอะ
ขอโทษนะคะแล้วขึ้นด้านนี้เลยค่ะ
หล่อมากแบบหล่อแบบหล่อ น่ารักแบบ
ด้านนี้เลยค่ะ ตรงกลางเลยค่ะ คุณลูกหยีค่ะ โอเคนะหมามีนะหมามีชื่ออะไร นินจา ถ้าจับมาเป็นชื่อนินจานะคะ คุณนินจาจะเต้นนะคะ ประมาณสิบรอบขึ้นมาเลย โอ้ นะคะ ขอให้คุณนินจาโชคดีนะคะอ่ะผู้โชคดีค่ะ
มีแต่คนลุ้นกันทั้งนั้นเลย
คนที่ห้านะคะคือ
ครับ คุณทีสครับ สุวินนา
อยู่นี่เอง โอ้
อ๋อ
เชิญครับ สวัสดี
ยยินดีด้วยนะคะ
พี่แม็กพี่แม็กพี่แม็ก
ยินดีด้วยค่ะ เดี๋ยวมารับ ของรางวัลด้านข้างนะคะคุณเอกขาเดี๋ยวเชิญด้านข้างเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
พี่แม็กค่ะ
อ่ะเดี๋ยวทุกคนนะคะที่อยู่ด้านหน้า
ครับ
หยิบรบกวนหยิบคูปองขึ้นมาได้ไหมคะ และโชว์คูปองโรบินสันจัดใหญ่ โชว์เลยค่ะกางออกมาค่ะ แล้วก็โชว์เลยค่ะ ยกสูงสูงๆค่ะ ยกสูงสูงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเซลฟี่กัน ยกถือคูปอง เออ
นี่ไงคูปอง
ยกคูปองมา
ทำไมสองคนนี้ถือคูปองแล้วดูเหมือนแฟนกันจังเลยอะ
ดื้ออ่ะ
โอ้
ครับ
ย
นั้นเราควรทำยังไงดีอ่ะเขาดื้ออ่ะเขาดื้ออ่ะ
เป็นมือชงเหรอลูก
คนเอาเอาแม่ลูกเหรอ
เป็นมือชงเหรอครับ
เอาแม่
ไม่กล้าทำอะไรเลยครับแม่ก็มากับลูก
กัปตันเรือ
ไปต่อไม่ได้ละนะคะเขาดื้อมากเลยเนี่ย เนี่ยตรงนี้มีใครดื้อ มีใครดื้อ เดี๋ยวให้แม็กจัดการนะ
นี่ไง
ใครดื้อครับพี่แป๋วเดี๋ยวจัดการเอง
ยอมดื้อกันหมดเลยเหรอ ดื้อไหม
ดื้อเหรอ
ไม่หยิบไม่หยิบคูปองมา
ดื้อเหรอ
นัดดื้อนัดดื้อ
ดื้อ
ไม่หยิบคูปองมาคือดื้อ
นัดดื้อ
นั่นไม่ดื้อมันไม่ดื้อ
จะให้แม็กกับนัทลงไปจัดการ
โอ้โหไม่ดื้อ
หรอ
ไม่ดื้อ ไม่
นั่น
อ่ะทุกคน
ดื้อ
ไม่ดื้อ
ทุกคนถือคูปองขึ้นมา ถือคูปองขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเรามาเซลฟี่โรบินสันจัดใหญ่แต่กระแทกใจเป็นค
ครับ
โอ้ยพี่แม็กหล่อมาก
ทุกคนพร้อมนะ สัญญาว่าจะชูคูปองขึ้นมาสูงสูง
อุ้ย
สัญญาด้วยใจ
พี่แม็ก อุ้ย
สัญญาด้วยใจนะคะชูค่ะ เราจะทำให้เทรนด์ทวิตเตอร์ของเราค่ะนะคะ
โอ้โห
ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง
พี่แม็กหนูจะตายแล้วนะ
ใส่แฮชแท็กด้วยนะคะ
หล่อมาก
ยอดนะคะ ขอเป็นวิดีโอได้ไหมคะ
หล่อมาก นัทครับ
ขอเป็นวิดีโอได้ไหมคะ ทุกคนนะคะค่ะที่ที่น่ารักค่ะพร้อมนะ
ได้ค่ะ
ขอเป็นวิดีโอนะคะ
<laughs> อะไรหายาก
อ่ะ ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ
อะไรหายังไงก็หล่อค่ะ
ถ้าเกิดเป็นวิดีโอนะคะ
หล่อมากด้วย
เดี๋ยวจะรบกวนฮาร์ดดิสก์ที่หน้าปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
หล่อมากเยี่ยมมาก โอ้ยพี่แม็กตกใจหมดเลย
แล้วก็นะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆค่ะนะคะ
พี่แม็ก
ขอบคุณนะคะแม็กกับนัทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราให้แม็กกับนัทไปพักผ่อนกันสักครู่ค่ะ เพื่อเตรียมนะคะ ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ ด้านหลังด้านหลังโบกมือบ๊ายบายใหญ่เลยค่ะ เออนะคะ แล้วเดี๋ยวค่ะนะคะ เราก็จะมีค่ะสำหรับแคมเปญด้วยนะคะ กับโรบินสเปนนี้โรบินสันของเรานี่จัดใหญ่จัดหนักจริงๆค่ะนะคะ ทั้งสี่ภาคกันเลยทีเดียว เตรียมไปฟินกันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าขบวนพาเหรดของโอโซนะคะ
หล่อสุดๆไม่มีใครหล่อกว่านี้แล้ว
รวมไปถึงค่ะไปลุ้นโชคใหญ่กันค่ะโชคใหญ่ของเรานะคะลุ้นไปเลยค่ะนะคะ
หล่อมาก โอ้โห
รวมมูลค่ากว่าหนึ่งจุดสอง
พี่พระเอกกับน้องพระเอกมาก
ล้านบาทนะคะจำนวน ยี่สิบ รางวัลด้วยกัน
โอ้ย
ไม่ว่าจะเป็นนะคะรถกระบะ
โอ้ย
Ford Ranger Double Cab Wildtrak สองจุดศูนย์ L Turbo ค่ะ เครื่องประดับเพชรนะคะ ของประดับมงคลนะคะทองคำแท้
มีใครหลอกกูมากกว่านี้ไหม
และก็บัตรของขวัญอีกด้วยนะคะ เมื่อใช้คันรวมไปถึงวันนี้ค่ะ ใครที่ได้คูปองไปแล้วนะคะ อย่าลืมใช้คูปองกันนะคะ เป็นคูปองรวมมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เมื่อช็อปครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนั่นเองค่ะ
หนูลูก
แล้วก็แจกคะแนนเดอะวันนะคะ รวม สอง ล้านคะแนนค่ะ จำกัดสิทธิ์นะคะ สองหมื่น สิทธิ์ด้วยกัน รวมไปถึงแจกคูปองส่วนลดของทางห้างด้วยลดสูงสุดถึง
ขาไม่ติดพื้นแล้ว
หนึ่งหมื่น บาทด้วยกันค่ะ แจกคูปองส่วนลดและก็สิทธิพิเศษนะคะ
โอ๊ย
จากพันธมิตรอาทิเช่นนะคะ บัตรเครดิตของ Central The One ค่ะท็อปนะคะ
พี่พระเอกก็เท่ซะด้วยสิ
แล้วก็แบรนด์สินค้าชั้นนำต่างๆมากมายนะคะ
พี่แม็ก
อาทิเช่นลีวายค่ะนะคะทีฟานะคะสเวดิโอนะคะ
พี่แม็ก
แล้วก็ Hot Wheels Casio นั่นเองนะคะ
เอ๊ะมองมองความหล่อพี่แม็กเหรอลูก
เรียบร้อยไหมคะ นานาชาคนคะนะคะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับแม็กนัทด้วยค่ะ อย่าลืมติดตามผลงานนะคะ และติดตามแคมเปญจัดใหญ่ของโรบินสันด้วยนะคะ เดี๋ยวให้นะคะ น้องไปพักผ่อนด้านล่างเวทีก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย
เชิญเลยค่ะ
อุ้ยเด้อ
บ๊ายบาย mini heart love นะ
บ๊ายบาย พี่แม
รัก็นะ
ก รักนะ รักพี่แม็กนะ รักนะ บ๊ายบาย
รักที่สุดฟินที่สุด นี่แหละค่ะโรบินสันนะคะ จัดใหญ่จริงๆค่ะนะคะ